ขนลุกคักปู่เอ้ย อุ๋งอิ๋งคือเว้าแม่นแท้ล่ะพี่น้อง เหลือจะเชื่อครับพี่น้องครับ เฮทั้งประเทศอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาพี่น้องครับ ขนลุกคักปู่เอ้ยพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนมีโชคมีลาภกับอีหล่าอีกแล้วครับ งวดนี้ครับ 00 พี่น้องครับ ไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานของเถ้าแก่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ห้างฮกกี่นั่นเองพี่น้องครับ ไปฟังกันครับ
หนูว่ารอบนี้แล้วมันสิออก 00 เนี่ยนะ
นะ 00 นะ มันจะนำมาก่อนเลยนะลูกนะ ยังไงคะ
เหมือนจะ 00 เลยนะ
เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องครับ งวดนี้ล่ะมันสิมา 00 นั่นเพิ่นว่าพี่น้องครับ ขนลุกคักพี่น้องครับ และ 51 พี่น้องเลขท้าย เห็นบ่ครับ คลิปที่ผมทำคลิปไปนะครับว่าโฟกัสผิดจุดนะครับพี่น้องครับ ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเอาอ้อยให้ช้างมื้อนั้นนะครับ ที่มีรถมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องครับ จอดอยู่ตรงนั้นพอดี อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ตามที่ผมได้เฮ็ดคลิปลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮ้ยรถคันนี้มันคือจอดอยู่แบบอะไรจะเหมาะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งทะเบียนรถคันนั้นพี่น้องครับ 2154 นะครับ ผู้ลางคนเพิ่นไปเฮ็ดพี่น้องครับ เพิ่นไปตัดเอาครับพี่น้องครับ 5115 พี่น้อง อันนั้นก็มาอีกพี่น้องครับ ทั้งบนทั้งล่าง เฮทั้งประเทศพี่น้องครับ มาลัย 00 ต้องเข้าแล้วมื้อนี้ พ่อกานต์ชัยถืกรางวัลที่ 5 อีก 3 ใบพี่น้อง ป๊าด มีแต่เศรษฐีใหม่นะครับ เว้ามาแล้วขนลุกพี่น้องครับ มื้อนี้มื้อสันวันดีอีหลีครับพี่น้องครับ ขนลุกคักปู่เอ้ย 00 อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เฮทั่วประเทศพี่น้องครับ รอบหน้าจะเอาใหม่ ผู้ใดบ่ถืกก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ ผมพูดย้ำเสมอนะครับว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่เจ้าแม่หวย บ่แม่นเจ้ามือหวยนะครับ สิได้มาบอกใบ้หวยนะครับพี่น้องครับ แค่บังเอิญนะครับ คิดซะว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ผมบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด และเราไม่สนับสนุนให้ลงโฆษณาเกี่ยวกับการพนันทุกชนิด บ่ว่าสิเป็นในเพจหรือนะครับ ในช่องของเรานะครับพี่น้องครับ และช่องอื่นๆนำนะครับ บ่สนับสนุนอหย่างทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมนะพี่น้องนะ ดีใจแล้วอย่าลืมนะครับ ไปให้กำลังใจอีหล่ากับไรอันนะครับ หมอดูหมอใจตอนนี้นะครับ ยังรอพวกเราอยู่นะครับพี่น้องครับ ไปฉลองนำกันนะครับ ไปถล่มไลค์ไปถล่มแชร์นำกัน ตอนนี้อยู่ที่ 200,000 กว่าวิวเนาะ ขึ้นมาติด 10 มาแรงนะครับพี่น้องครับ ในหมวดเพลง แต่หมวดทั่วไปขึ้นมาถึงอันดับ 4 นะพี่น้องครับ 4 มาแรงในหมวดทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จั่งใดกะอย่านะครับ ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่ากันหลายๆ พี่น้องครับ เอา คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วล่ะครับพี่น้องครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้ว มันบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพ กราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ มีแต่ความดี มีแต่สิ่งดีๆ อยากนำเสนอนะครับ และขอยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับพี่น้องครับ